สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเดินสายน้ำหยดกันนะครับ นี่เราก็ ผลิตอุปกรณ์ ในการวางสายน้ำหยดโดยที่ ให้ประหยัดแรงงานคนมากที่สุดนะครับ อาศัยอุปกรณ์ผลิตขึ้นมาโดย ประสบการณ์ปีที่แล้วนะครับเราเอาคนเดินนะครับปีนี้เราคิดค้น และทำนวัตกรรมใหม่นะครับ ทำให้ใช้แรงงาน น้อยที่สุดนะครับ วันนี้เอามาแค่สองคนนะครับ นี่ เดินทีนึงได้สี่ร่องเลยนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนจากคนเดินนะครับเป็นรถไถน้อยนะครับ เอารถไถน้อยลากสายน้ำหยดไปนะครับเราก็จะทำโล นี่นะครับ ทำโลไว้สี่ตัวนะครับ อันนี้แถวอ้อยแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่ นี่นะครับ ไปทีนึงได้ถึงสี่ร่องเลยนะครับ ประหยัดคนได้มากนะครับวิธีนี้ เผื่อจะมี เพื่อนๆมีไอเดีย ทำกันก็เป็น เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ สามารถประหยัดคนได้ หลังจากรอบแรกสี่แถวแรกเสร็จแล้วนะครับก็รถไถก็ได้กลับมาเอา อีกสี่แถวนะครับ อันนี้ใช้เวลาไป ห้านาทีนะครับ ห้านาทีได้สี่แถวนะครับ นี่ สี่แถวแรกนี้เสร็จแล้วนะครับหนึ่ง สองสามสี่นะครับ อันนี้เป็นแถวที่ ห้าหกเจ็ดแปด อันนี้เริ่มนาทีที่ หกนะครับ แถวหนึ่งใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับ เอ้ย ห้านาทีได้ประมาณสี่แถว ตีว่าไปกลับก็ กว่าจะมาผูกอุปกรณ์ด้วยก็ประมาณสิบนาทีนะครับก็ถือว่าใช้เวลาเร็วมาก แล้วก็ประหยัดคนได้มากนะครับ ข้อดีของ ทำโลสี่ตัวนี่ก็คือเราไม่ต้องมาจัดสายอีกนะครับสายนี่ เราทำให้เลียดดินไปเลยนะครับเน้นให้เลียดดินไปเลย แล้วก็อยู่ในร่องที่ต้องการให้น้ำโดนอ้อยเลยนะครับ แต่แต่ละแถวเนี่ยให้ เน้นวาง เน้นวางให้ตรงกับ ร่องอ้อยที่เราต้องการเลยนะครับ แล้วพอรถไถดึงไปแล้วมันก็จะไปโดยที่ ไม่ต้องเอาคนมาจัดแถวอีกนะครับ